สถานที่ที่แต้วอยากไปมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ก็ต้องดินแดนแห่ง Master Topia สิคะ
สัตว์ที่ชอบมากที่สุดคือตัวอะไรคะ
อุ้ยอันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ ก็ต้องน้องจิ้งจอกอยู่แล้วแต้วถึงเลือกคอสเพลย์เป็นทามาโมะยังไงล่ะคะ
กลัวอะไรมากกว่ากันคะระหว่างแมลงสาบหรือว่าหนู
แมลงสาบอยู่แล้วค่ะ
แต้วเจอแมลงสาบ แต้วกล้าที่จะสู้กับมันไหมคะ
ถ้าสำหรับแต้วนะคะ วิ่งก่อนเลยค่ะ ไม่คิดแม้แต่จะสู้เลยค่ะ
งั้น ถ้าแต้วเจอแมลงสาบ แต้วจะทำยังไงกับมันคะ
อุ้ยถ้ามาแบบเยอะๆนะคะแต้วก็คงจะกรี๊ดแล้วก็คงไปเรียกให้คนมาช่วยแน่ๆเลยค่ะ
จะเลือกให้ใครมาช่วยดีล่ะ แฟนแต้วเหรอ
อืมใช่ค่ะแฟน แฟนคลับยังไงล่ะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณคนที่กำลังนั่งดูอยู่ก็ได้ ช่วยหน่อยนะคะ
แล้วที่เห็นแต้วกล้าสู้กับเจ้าแมลงสาบในทีวีล่ะ
อุ้ยอันนั้นน่ะคือการแสดงค่ะเพราะว่าแต้วเนี่ยต้องการที่จะปกป้อง master ของแต้วดังนั้นแต้วก็เลยสามารถที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องเขาค่ะ
แสดงว่า Master นี่คือคนสำคัญที่สุดสำหรับแต้วมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะวันนี้เนี่ยนะคะแต้วมาในนามทามาโมะแต้วและแต้วกับ master ของแต้วเนี่ยเราก็มีสัญญาใจกันว่าจะผูกพันกันจนชั่วนิรันดรเลยค่ะ
แล้วทามาโมแต้วมีวิธีปกป้อง Master ของแต้วยังไงคะ
เวลาที่ master ของแต้วมีภัยนะคะ เขาสามารถที่จะเรียกหาให้แต้วช่วยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และพลังของทามาโมะแต้วนะคะ ก็มีตั้งแต่การปล่อยพลังโจมตีด้วยเวทมนต์ หลอกล่อศัตรูด้วยพลังมายา และผสานพลังวิญญาณเสริมความแข็งแกร่งให้กับทั้งแต้วและ master ของแต้วค่ะ
ช่วยบอก 3 จุดเด่นที่แต้วคิดว่าคล้ายกันมากที่สุดระหว่างแต้วกับตัวละครให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ น่ารัก อ่อนโยน กล้าหาญซื่อสัตย์ อุ้ย สี่ข้อเกินแล้วอะ
อยากให้บอกถึงจุดเด่นของเกม Master Topia ที่คุณแต้วชื่นชอบให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เกม Master Topia นะคะก็คือเกมที่มีตัวละครที่น่ารักมากๆ แล้วก็กราฟิกนี่ก็สวยงามแล้วก็อลังการสุดๆ ไปเลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าทุกคนจะต้องชอบ เป็นเกม MMO RPG สไตล์อนิเมะนะคะที่มีความแฟนตาซีที่สุดเท่าที่เต้าเคยเห็นมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ และอย่าลืมมาเจอกับแต้วได้นะคะใน Master Topia แล้วมาผจญภัยกันค่ะ Master Topia